สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นgunplaนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้นะ เราก็ยังอยู่กับตามส่องงานไฮเกรดจีนอยู่นะว่าค่ายไหนดีค่ายไหนโดนค่ายไหนเด็ดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็คืองานของค่าย JMS นะครับ กันดั้ม Mark II นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับผมมีเพื่อนๆอยากให้ผมลองอยู่เหมือนกันนะครับในเพื่อนๆในช่องเรานี่แหละคอมเมนต์มานะครับว่า พี่ลองดู Mark II นะตัว Mark II ของ JMS นะครับตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นงานตัวแรกๆนะครับที่ออกมานะของค่าย JMS นะครับ ก็ น่าสนใจเพราะว่า Gundam Mark II ผมก็ชอบเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับสำหรับ Gundam Mark II นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็เป็นแกะกล่องส่องแผงละกันนะครับผมขอดูแผงก่อนนะว่า เจ้า Mark II ตัวนี้นะครับของ JMS เนี่ยในกล่องนี้เขาจะได้อะไรมาบ้างนะครับมาดู box art กันก่อนนะครับ box art นะก็จะเป็นกล่องสีเทาๆนี้เลยนะครับก็ เป็นเหมือน JMS รุ่นแรกๆ นะครับด้านกล่องเนี่ยก็ไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วก็มีแค่ ลายเส้นของตัวกันดั้มgunplaนะครับผมก็ตัว Mark II นั่นเองนะฮะเนี่ย กันดั้ม Mark II อ่านว่ากันดั้ม Mark II ให้ได้ก็แล้วกันนะครับเป็นภาษาจีนนะครับด้านข้างกล่องก็จะมีคำเตือนอะไรประมาณนี้นะครับไม่ได้มีอะไรเลยนะครับสำหรับกล่องนี้นะ pre-order มาจากทางพี่จีนอีกแล้วนะครับก็ใช้เวลาประมาณ 5 วันเท่านั้นนะครับไม่นานนะฮะมีราคาประมาณ200นะครับตัวนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวขอดูหน่อยละกันนะว่างานรุ่นแรกๆเนี่ยเขาจะ ได้มาตรฐานหรือเปล่านะครับสำหรับ JMS นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปแกะกล่องพร้อมกันเลยครับ มา เปิดกล่อง unbox ไปพร้อมกันเลยนะครับ หลังจากที่เปิดออกมานะครับก็จะเจอ อันนี้นะครับค่ายนี้เขาก็ยังแพ็คมาได้อย่างดีอยู่นะครับผมก็ แพ็คแยกชิ้นมาอย่างดีเลยนะครับมี1ถุงนะครับเดี๋ยวขอนับถุงก่อนละกันนะครับ1ถุงใหญ่2ถุง มี Action Base มาให้ด้วย Action Base ตัวนี้นะครับ ผมเคยเห็นตอนที่ ประกอบตัวจิมสปาร์ตันของค่ายนี้นะครับคือเขาทำมาสวยนะครับตัว Action Base ที่เป็นแบบใสๆแล้วก็มันจะมีสัญลักษณ์ปูตรงนี้นะครับ1 2 3มีประมาณ4ถุงใหญ่นะครับดูแล้ว พลาสติก อุปกรณ์ชิ้นส่วนไม่ค่อยเยอะนะครับมีอยู่1 2 3 4มีอยู่ประมาณ4ถุงนะครับ แล้วก็คู่มือนะครับของค่าย JMS นะครับคู่มือนี้นะฮะแผ่นไม่ใหญ่นะครับแผ่นเล็กๆนะครับเป็นแผ่นพับนะ เปิดเข้ามาด้านในก็มีหน้าสีอยู่นะครับ แล้วก็มีคู่สีบอกนะครับ ว่าจะให้ทำสีประมาณไหนอะไรอย่างนี้นะครับผม อันนี้จะเป็น Gundam Mark II High Grade 1:144 นะครับ เดี๋ยวขอนับแผงก่อนละกันนะฮะ ก็เป็นแผ่นพับที่มีภาพสีด้วยนะครับ โอเค โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ประมาณ 9 แผง ประมาณ 9 แผง แต่ว่ามีแผงใหญ่อยู่แค่ 3 แผงเท่านั้นเองนะครับ ที่เหลือเป็นแผงเล็กๆนะครับ ก็ไม่เยอะนะ เท่าที่ดูก็คือมีแผงใหญ่ 3 แผง แผงเล็กอีกนิดหน่อยนะฮะ ไม่เยอะ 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 ไป เดี๋ยวไปดูชิ้นงานกันครับ มาแกะถุงแรกกันเลยนะครับ ดึงออกมานะฮะ ดูกันไปพร้อมกันเลยนะครับ แผงแรกที่ได้มานะครับ เป็นแผงพื้นรองเท้านะครับผม สีออกกรมท่านะครับ แผง D1 นะฮะ ก็ดี ดูดีนะครับ ดูดีนะ อันนี้จะเป็นงานรุ่นแรกๆของเขา ก็จะดูซิว่ามันจะยังคงคุณภาพ ที่พอใช้ได้หรือเปล่านะครับ พอใช้ได้หรือเปล่านะสำหรับตัว JMS นะครับโอเคนะ เท่าที่ดูนะฮะ อันนี้จะเป็นปืนนะครับ ในส่วนของชิ้นปืนบาซูก้านะครับของเขา ก็ผมว่ายังอยู่ ในเกณฑ์ที่ดีนะ คุณภาพที่ดีของเขาอยู่นะครับ ข้อต่อต่างๆนะครับ ลายร่องต่างๆ ก็ถือว่า ยังคมดีอยู่นะครับได้มาตรฐานนะถึงแม้ว่าจะเป็นงานที่เป็นแบบตัวแรกๆของเขานะครับผมก็ยังโอเคอยู่นะครับ ใครยังไม่เคยลองก็น่าลองนะ น่าลองนะครับตัวนี้นะฮะ part จะเป็นสีเทาๆนะครับ แล้วก็ อันนี้ไม่ได้เป็น undergate เป็นนิดนึงนะ ผมสังเกตดูนะครับ งานจีนที่เป็น high grade จีนนะตอนนี้นะครับผมเขาก็จะทำ undergate มาแบบ เนี่ย นี่สังเกตดู คือมันจะเป็น undergate แบบ มินๆเล็กๆอะนะครับ ตอนเก็บรอยเกตนะครับ เราก็ เวลาเราตัดออกมา ก็เว้นระยะห่างให้มันห่างนิดนึงแล้วกันนะครับ มันจะได้สังเกตเห็นได้ง่ายๆนะ เวลาเก็บรอยเกตมันผมก็หลายรอบแล้ว มันจะเหลือถ้าตัดชิดเกินไปอ่ะมันจะเหลือแค่นิดเดียวนะครับ บางทีแบบ มองไม่ดีนะครับ มองไม่ดีก็ไม่ได้เก็บ แล้วทีนี้ก็ไปประกอบเสร็จปุ๊บก็ ติดรอย undergate อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ต้องมาเก็บตามย้อนหลังอีก อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เว้นนิดนึงนะฮะก็ช่วยได้เยอะนะครับ อันนี้บาซูก้านะครับ detail ดี detail ดีนะครับ อ่ะแผงต่อไปกันนะครับ อันนี้จะเป็น decal น้ำก่อนนะเจอ decal น้ำก่อนนะครับเท่าที่ดูก็ มีแถมมาให้1แผ่นก็ถือว่าโอเคนะครับค่ายนี้เขาก็แถม decal น้ำมาให้อยู่แล้วนะครับสำหรับ JMS นะครับ ก็ชัดคมดีนะสำหรับ decal น้ำที่เขามีมาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวเองสีดำเองนะครับถือว่าโอเคนะครับผมอันนี้ก็คงจะไม่ได้ติดทั้งหมดนะครับอาจจะต้องเอาไว้ไปติดตัวอื่นได้ด้วยเหมือนกันนะครับก็ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับกล่องนี้นะฮะ ทีนี้มาดูในส่วนของแผงสีเทากันบ้างอันนี้เป็นแผงที่มันจะ เน้นลายร่องต่างๆอยู่เหมือนกันนะเป็นชิ้น ที่เป็นชุดเกราะด้านนอกนะครับเขาจะไม่ได้เป็นสีขาวนะครับจะเป็นสีเทานะออกเทาๆนะครับดู ผมว่าเส้นถือว่าทำมาได้คมดีเหมือนกันนะเนี่ยเส้นเล็กแล้วก็คมดีมากนะครับ นี่ น่าจะได้ detail รายละเอียดที่ค่อนข้างที่จะสวยงามอยู่นะครับสำหรับตัว Gundam Mark II ของ JMS ตัวนี้นะครับ ซึ่ง Gundam Mark II นะมันก็ขึ้นชื่ออยู่เรื่อง detail รายละเอียดต่างๆที่มันมีมาให้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ สวยสวยสวยนะครับ เนื้อพลาสติกก็โอเคนะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับแล้วก็เป็น undergate มินมินเหมือนเดิมนะฮะ ก็เป็นข้อดีนะ น่าจะเก็บรอยเกรดได้ง่ายนะครับถ้าเราตัดออกมาปุ๊บเราเก็บเลยนะครับไม่ได้ทิ้งชิ้นส่วนไว้นานนะครับก็น่าจะมองเห็นได้ง่ายแล้วก็มัน undergate มันเล็กๆนะนะครับ ก็เก็บได้ง่ายไม่ค่อยจะเหลือรอยแผลเท่าไหร่นะครับอันนี้แผง A2 นะครับ ไปดูถุงต่อไปกันครับ ถุงนี้ให้ดูเป็นถุงเบิ้ลแล้วกันนะตัวนี้จะเป็นในส่วนของ ผมว่าผมจะไม่แกะขอแกะให้ดูหน่อยแล้วกันอันนี้จะเป็นในส่วนของ Action Base นะครับ Action Base เขามีมาให้เนี่ย ผมค่อนข้างชอบนะตั้งแต่ตัวที่แล้วก็คือตัวจิมสปาร์ตันนะครับที่ผมได้ประกอบไปนะฮะเขาจะเป็น Action Base ใสๆแบบนี้นะครับลักษณะแปดเหลี่ยมนะนี่แล้วก็เนี่ยเห็นไหม มันจะมีภาพ พิมพ์นูนขึ้นมาที่เป็นตัว เท่าที่ดูไม่ใช่ RX78 ใช่ปู่ป่ะน่าจะเป็นตัวเนี่ยตัวของ Mark II นี่แหละ แล้วก็เขาทำมาใสดีด้วยนะครับใสดีด้วยนะ เนี่ยตัวนี้ก็จะมีฐานของเขาอยู่นะครับ ฐานของตัวAction Base อันนี้นะครับอันนี้โอเคเลยนะ แค่ของแถม2อย่างที่เป็น decal น้ำกับ Action Base เนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะครับในราคา200 บาทนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นตรงช่วงแกนฐานของเขานะครับ อันนี้ Action Base นะครับ แล้วก็ ในถุงนี้ก็จะมีชิ้น PC มาให้ด้วยนะฮะอันนี้จะเป็น ในส่วนของชิ้น PC นะครับ ก็ ด้านๆนิดนึงนะครับแต่ก็นิ่มดีอยู่นิ่มดีอยู่นะครับถึงว่าจะด้านนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับนิ่มดีนะฮะ มีสติกเกอร์ฟอยล์ด้วยนะครับ1แผ่นนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ น่าจะเป็นตรงโล่ละมั้งนะครับแล้วก็ดวงตาต่างๆนะครับ ช่วงพวกไฟต่างๆอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็น่าจะได้ติดกันครบๆอยู่นะ ส่วนแผงนี้ก็จะเป็นเหมือนแผงสีเทาเมื่อกี้นะครับเป็นชุดเกราะน่าจะหลุดมาจากอันเมื่อกี้นะ A2 นะครับแผงเมื่อกี้แผงอันแรกนะครับก็คือ A1 นะฮะ เสียงเบอร์แหบๆนิดนึงนะเพิ่งตื่น <laughs> แต่ว่านี่ detail ดี detail ดีนะครับเนื้อพลาสติกดี detail ดีนะฮะ พลาสติกถ้าจะเวลาตัดออกมาน่าจะดูนิ่มๆเหมือนกันนะครับแต่ก็มันก็เรียบลื่นดีไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยนะถือว่า พลาสติกทำออกมาได้ดีนะครับฉีดออกมาได้ดีด้วยนะครับ และก็ถุงสุดท้ายนะครับที่เราจะมาดูกันนะครับสำหรับงานของ JMS นะครับ Gundam Mark II นะฮะ แผงนี้นะครับจะเป็นแผงสี เขาเรียกสีอะไรอ่ะ จะเงินก็ไม่เงินจะทองก็ไม่ทองนะครับน่าจะเป็นแผงที่เขาเป็นแผงที่เขาทำสีมาให้ นะครับ จะเงินก็ไม่เงินจะทองก็ไม่ทองนะครับแต่ว่าคือเขาทำสี ที่เขาทำมาให้เนียนดีเลยนะถือว่าเนียนดีนะครับทำออกมาได้ดีด้วยนะครับจริงๆก็น่าจะทองไปเลยนะ ไม่ทองก็เงินไปเลยอะไรเงี้ยนะครับ เป็น undergate ด้วยนะครับแผงนี้นะฮะ วิงวิงเลยวิงวิงเลยนะครับถือว่าโอเคนะแผงนี้นะครับ detail ลายร่องต่างๆก็ยังชัดอยู่นะครับเพราะว่าก็ไม่ได้พ่นมาหนาซะจน ลบ detail ออกไปนะครับมอง detail ไม่เห็นอะไรอย่างนี้นะครับถือว่าโอเคนะแผงนี้นะครับ D2 ฮะ แผงต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของข้อต่อต่างๆนะครับก็จะเป็นเหมือนสีเทาแผงแรกนะครับน่าจะเป็นแผง B2 นะตัวนั้นจะเป็น B1 นะครับผมก็จะเป็นข้อต่อที่เป็น ฝั่งซ้ายขวาอะไรอย่างนี้นะครับ สีเทาก็เรียบเนียนดีนะครับผมไม่ได้มีรอยคลื่นรอยอะไรนะครับที่เขาฉีดพลาสติกออกมานะครับ ไม่มีตำหนิอะไรนะครับถือว่าโอเคนะ เป็น undergate แบบมินๆเหมือนเดิมนะฮะ ชิ้นนี้นะครับจะเป็น ในส่วนของตัวเอฟเฟกต์นะครับ Beam Saber นะครับก็นี้ถือว่าให้มาดีนะ ไม่เหมือนตัว <laughs> จิมสปาร์ตันเมื่อวานนะครับที่เป็นเอฟเฟกต์ตัวนี้มาอันนี้แข็งดีนะ ของจิมสปาร์ตันเมื่อวานคืองอแบบงอเลยอ่ะ แต่ตัวนี้คือโอเคโอเคนะครับ ตัวนี้จะเป็นแผงสีเขียวเล็กๆนะครับสีเขียวใสนะตัวนี้จะเป็นในส่วนของดวงตานะครับ และสุดท้ายนะครับแผงสีดำ ดำสนิทนะฮะก็ยังไม่เห็นรอยตำหนิอะไรนะครับยังไม่เห็นรอยตำหนิอะไรถือว่า ทำออกมาได้โอเคในระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็ detail ลายร่องต่างๆถือว่าคมดีนะฮะ อันนี้ก็หมดแล้วนะครับสำหรับตัวของ Gundam Mark II นะครับเดี๋ยวผมมาสรุปนิดนึงละกันครับ สำหรับกล่องนี้นะครับก็คือ High Grade Gundam Mark II นะครับก็ได้มาในราคา 200 บาทนะครับก็ Pre-order มาจากฝั่งพี่จีนเหมือนเดิมนะครับใช้เวลาในการ Pre-order 5 วันเท่านั้นเองนะครับถือว่าเร็วแล้วก็สภาพกล่องนะครับที่ box art ที่เขาส่งมาเนี่ยก็ถือว่ารอบนี้ดีนะไม่ได้มีรอยอะไรนะครับผมก็สภาพชิ้นงานก็สมบูรณ์ดีนะครับ ก็ผมสั่งหลายรอบแล้วถือว่ามั่นใจได้นะครับมั่นใจได้นะฮะสำหรับตัวชิ้นงานนะครับที่เท่าที่ดูนะครับก็จะเป็น undergate เกือบทั้งหมดนะครับ undergate เกือบทั้งหมดนะครับในส่วนของโครงในก็มีบางส่วนนะครับที่ไม่ได้เป็น undergate นะครับอันนั้นก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่ามันจะเก็บอยู่ด้านในอยู่แล้วนะครับพวกเกาะด้านนอกจะเป็น undergate นะครับ undergate เท่าที่เห็นก็จะเป็น undergate แบบมินๆที่ผมบอกนะครับ undergate แบบที่มันมีส่วนที่ยื่นเข้าไปในชิ้นงานเนี่ยเล็กนิดเดียว นิดเดียวนะครับทำให้เราแบบอาจจะมองไม่ชัดอาจจะเก็บรอยเกรดได้แบบไม่ครบอะไรเงี้ยก็มองดีๆแล้วกันนะครับแต่ว่าผมก็ถือว่าเป็นข้อดีอยู่เพราะว่า มันก็เวลาเราเก็บออกมามันก็จะได้เก็บนิดเดียวอ่ะมันก็ไม่ได้ทิ้งรอยแผลอะไรไว้ให้เราเห็นเยอะนะครับในส่วนความคุ้มค่าเท่าที่ดูนะครับผมก็ โอเค ถือว่าคุ้มค่าในระดับหนึ่งก็คือมี Action Base แล้วก็ decal น้ำแถมให้นะครับ ในด้านของ detail รายละเอียดลายร่องต่างๆถือว่า ตัวนี้ผมว่าคมดีนะ เล็กและคมนะครับเส้นเล็กและเส้นคมนะครับเดี๋ยวต้องลองมา ดูการประกอบอีกทีนะว่าการตัดเส้นตัดอะไรของในการใช้ panel line เนี่ยนะครับดูมันจะเป็นยังไงนะครับเส้นจะวิ่งดีไหมนะก็คมขนาดไหนนะครับ จะเป็นยังไงนะครับในด้านการประกอบเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีแล้วกันนะครับผมแต่ภาพรวมนะครับในการแกะกล่องส่องแผงครั้งนี้ก็คือ โอเคนะครับผมพอใจในระดับหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าตัว Mark II ของค่าย JMS นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับผมก็ ลิงก์สั่งซื้อนะครับผมก็ถ้าใครสนใจนะครับสำหรับเจ้า Gundam Mark II ตัวนี้นะครับของทางค่าย JMS นะครับ ค่ายนี้ก็ไว้ใจได้ไว้ใจได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ description แล้วก็ตัว top comment แล้วกันนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเดี๋ยว เราจะมาตามส่องงานจีนตัวไหนอีกนะครับผมก็ลองมาดูนะครับตอนนี้เราก็มี playlist แล้วนะครับสำหรับ ส่องดู high grade จีนนะผมว่าช่วงนี้ เพื่อนๆที่ต่อกันพลาเนี่ยน่าจะมาเล่น มาดูงานจีนกันเยอะเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะต่อเป็น เก็บเป็นจริงเป็นจังหรือว่าเก็บเป็นงานอดิเรกหรือว่าเก็บมาทำสีฝึกทำสีหรือว่าทำกองทัพอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็น่าจะเล่นงานแท้กันอยู่แล้วนะผมว่านะครับในส่วนตัวนะอาจจะมีเล่นทั้งงานแท้งานจีนหรือว่างานจีนล้วนนะครับ playlist ของเราเนี่ยก็จะเป็นแนวทางนะครับในการเฮ้ย มันมีอะไรบ้างวะมันประกอบการตัดสินใจนะครับว่าเฮ้ย มันจะซื้อดีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับโอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ